ว่าตอนนี้เบิ่งพี่น้อง <laughs> ช้างหลางอยู่เห็ดอันนี้ค่ะนี่ ถ้าเขาออกเขาจะออกเป็นอันหมู่เลยดิพี่น้องพุ่นน่ะเห็นบ่ ป๊อดมึงนี่ล่ะป้าอยู่เคยมาเก็บหม่องนี่ล่ะเอาหม่องเดียวพอเลยจ้ะ มึงที่ล่ะ พุ่นน่ะเป็นกอเป็นกออยู่พี่น้องเอ้ย เก็บเลย นี่ นี่เบิ่งลักษณะดอกเขาจะเป็นจังซี่เด้อจ้ะนี่ ดอกเขาคล้ายๆคือจัง คือยังเป็นขนนี่ล่ะจ้ะแต่ว่าแต่ว่าบ่แม่นดอกนี่เขาจะมีเป็นนี่เนาะจ้ะนี่ นี่คือ เห็ดถั่วเด้อจ้ะ โอ้ยพุ่นน่ะพี่น้อง ดอกนี่อันนี้ถ้าเขาเถาเนาะจ้ะเนี่ยใต้ดอกเขาจะสีดำๆนะจ้ะ นี่เขาจะบ่เอาเนาะเขาจะ เอาแบบโอ้นี่ได้อยู่ ปาด ซ้อน อืม ตัดเอาตัดเอาเลย โอ้ยอันนี้เถาแล้วจ้ะพี่น้อง อืมอืม ดอกหนึ่งถากแทบไปแล้วพี่น้อง โอ้ สามดอกนี่สุดยอดเลย อวบๆพี่น้อง อ่ะมีอีกบ่ ดอกอยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะ ใกล้ๆกัน โอ้ดอกได้ดอกเดียว กำลังขึ้น นี่ ดอกอ่อนๆตุ้มกำลังขึ้นเนาะ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องเด้อ โอ้สองดอก นี่ยุงนึง โอ้ดอกนี่ สุดยอด ดอกนี้ก็ได้ พี่น้อง โอ้ยโชคดีแฮงมาพ้อเห็ด ถั่วจ้ะ เห็ดถั่วหม่องเคยเก็บ โอ้ ดอกนี้รู้สึกว่าสิบ่ได้แล้วล่ะจ้ะตามแล้วแต่ว่าดอกนี้ได้อยู่ มื้อนี้ไคแน่ฝนบ่ตกพี่น้อง อันป้าอยู่เห็นตอนออกมาแดดออกเนาะ เอาเข้าป่าจะข้าวกันนะนะ มาเลาะเบิ่งเห็ด ป่าท้ายหมู่บ้านเบิ่งหาเที่ยมีเห็ดนะจ๊ะ มื้อนี้ลุงไปเฮ็ดงานจ้ะพี่น้องอาทิตย์นี้เริ่มเฮ็ดงานแล้วเนาะจ้ะ นี่ก็วิธีกินเห็ดถั่วเด้อจ้ะขอแนะนำนี่ ก่อนเฮาสิ ก่อนเฮาสินำไปทำอาหารเด้อจ้ะนี่ นี่ให้ลอกอันนี้ออกก่อน นี่ลอกตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้เขาออก หรือเอานี่ขูดก็ได้จ้ะนี่ขูดจังซี่ นี่ ขูดง่ายๆนี่ ขูดขนเขาออกนั่นแหละจ้ะเนาะ ขูดขนออก เอาไปทำน้ำพริกก็ได้เด้อจ้ะน้ำพริก เอาไปซุปไปป่นนั่นล่ะจ้ะแล้วก็ เอาไปอั่น ผัดแต่ว่าป้ายุ ว่าเอาไปผัดน้ำมันหอยแซ่บแหมพี่น้องแซ่บแซ่บเขาจะออกรสหวานนุ่มๆเนาะจ้ะนี่ คิดว่าคล้ายๆเห็ดอันฟางนี่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าแล้วแต่คนอันมักนี่ล่ะเนาะ นะจ้ะขูดง่ายๆ เดี๋ยวขูดให้เบิ่งอีกดอกเนาะ วันธรรมดานี่ก็บ่ค่อยมีคนเข้าป่าเห็ดดอกพี่น้อง ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์นี่อู้ยหลายอีหลีเสาร์อาทิตย์จ้ะ นี่ขูดง่ายๆจ้ะ เป็นหยังจั่งขูดก็คือขูดให้ ให้น่ากินล่ะจ้ะพี่น้องนี่ขนนี่เขาสิไปเขาสิไปลอยในน้ำแกงเฮาเนาะนี่เฮาต้องเฮาขูดออกจั่งซี้แบบที่ว่าขนนี่เขาก็สิบ่หลุดออก ไปลอยในน้ำแกงมันก็สิดูน่ากินแหมจ้ะ เนาะ ขามีขนเฮาก็เนี่ย ขูดจั่งซี้จ้ะแนะนำวิธีกินแล้วก็ เอาไปผัดน้ำมันหอยเดี๋ยวพาให้เบิ่ง ข้างในก็ นี่เห็นบ่ขาวจั๊วะเลยพี่น้องนะ โอ้ จ้ะนะ ข้างใน อืมมาได้เห็ดหมู่เดียวพอเลยบัดนี้พี่น้อง มีอยู่หม้อง แสดงว่าเขาออกแล้วเห็ดอันนี้เนาะอ่อนๆนี่จ้ะ เนี่ยไปผัดแห้งหวานแซ่บจ้ะ มาพ้อเห็ด เบิ่งหมู่เดียวพี่น้องเอ้ยเป็นตัวเครื่องตะกร้ามาพ้อเห็ดถั่วอยู่ข้างทางพี่น้อง โชคดีแฮงจ้ะ เห็ดผึ้งเกาลักจ้ะ เห็ดอันนี้ก็แกงแซ่บเด้อจ้ะเอ่อแซ่บคือเห็ดผึ้งทั่วไปนั่นล่ะจ้ะเนาะนี่เห็ดผึ้งเกาลัก เห็ดแครอท มีตั้งเห็ดแครอทให้นี่พี่น้อง นี่เห็ดแครอทวิธีสังเกตเด้อจ้ะ ที่สังเกตนี่ขูดเบิ่งนี่ก็ได้นี่เขาจะเป็นอันสีส้มๆน้ำนมสีส้มๆแล้วก็ ขาเขาจะเป็นวงกลมเนาะจ้ะนี่ เป็นมีรูนะจ้ะเนาะ ใจสีขาวแล้วก็ ข้างนอกเนี่ยจะสีส้มนะจ้ะนี่เห็นให้เบิ่งใกล้ๆจ้ะ นี่คือเห็ดแครอทกินได้เด้อจ้ะ อันนี้เห็ดไข่มุกจ้ะ นี่ก็เห็ดแครอทคือกันเด้อจ้ะเห็นบ่เห็ดแครอทนี่เขาจะมี นี่เห็นบ่ สายพันธุ์นี่จะดอกสี นี่ดอกสีคืออันแครอทสีส้มๆนะจ้ะ นี่สายพันธุ์นี่จะออกเขียวๆ เขียวหลายกว่าส้มนะจ้ะนี่เห็นบ่ กินได้ทั้งสองสายพันธุ์เด้อจ้ะนี่ ตัดเบิ่งขาเขาก็ได้นี่ขาเขาก็จะ เหมือนกันแหละจ้ะนะมีรู รูเหมือนกันเลย นี่กินได้เด้อจ้ะเด้อกินได้ทั้งสองสายพันธุ์ เห็นบ่ใต้ดอกก็สีส้มคือกันจ้ะ โอ้ย ขาวอวบ เงาเลย สวยเลยจ้ะ เห็ดแครอทนี่เขาจะออกเป็นหมู่เด้อจ้ะ ถ้าเราไปพ้อนี่บู๊หมู่บักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มาป่าท้ายหมู่บ้านผู้เดียวจ้ะพี่น้อง <laughs> ลุงเฮ็ดงานจ้ะ ได้ออกมาป่าจะแม่นสดชื่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยอันนี้รูใหญ่เลย เดี๋ยวพาให้เบิ่งเนาะ นี่ นั่น ข้างในเขาจะเป็นจั่งซี้จ้ะ ข้างในดอกเนาะ อู้ดอกนี่ เห็ดออกเป็นทางยาวเลยพี่น้องเมื่อกี้พายุเก็บมาแต่ฟังทางหันเนาะมันข้างทางมานี่มานี่เนาะ ออกมาเป็นทางยาวเลย เดินนำเห็ดมา หมานเห็ด ถั่วกับหมานเห็ดแครอทมื้อนี้พี่น้อง มาหาถากกินก็เยอะเลย ถากแท้จังซี่ล่ะ นี่ดอกนี้ พอแล้วค่ะพี่น้องออกมาป่าเห็ดจะแม่นสดชื่นพี่น้องเอ้ยแต่พ่อไปอยากไปกินแล้วหมานคือเก่าเนาะจ้ะหมานเห็ดถั่วกับเห็ดแครอทเนาะจ้ะเนาะ เห็ดแครอทนี่อ่าป้าอยู่สิเอาไปแกงกับเห็ดน้ำพริกเนาะจ้ะเห็ดอันนี้ก็สิเอาไป อ่าผัดน้ำมันหอยจ้ะพี่น้องนี่แซ่บทั้งสองเห็ดเด้อแล้วแต่ผู้มักนั่นล่ะจ้ะเนาะ อ้าวสำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายเด้อจ้ะเด้อทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกการติดตามทุกคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องเด้อ เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศป่าก่อนสิจบคลิปเนาะจ้ะ นี่บรรยากาศป่าหม่อง หม่องมาเก็บเห็ดจ้ะพี่น้อง นี่ ป่าเห็ด จักหน่อยใบไม้ร่วงนี่ก็สิ มองทะลุไปพู้นถนนทางบนเด้จ้ะพี่น้องใบไม้ก็เริ่มร่วงแล้วล่ะจ้ะเริ่มร่วงโรยแน่แล้ว นี่เดือนนี่ล่ะเดือนเออเดือนตุลานี่ล่ะจ้ะเนาะ จะเป็นเดือนที่ใบไม้อันร่วงนะจ๊ะ นี่ป่าเห็ดนะครับพี่น้อง ไป ไปแล้วค่ะเจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง